สวัสดี ชาวโลก ตอนนี้อยู่ที่ บาดคันสตัด ประเทศเยอรมนี วันนี้ ผมกินนี่ครับไม่ สับปะรดจาก คอสตาริกาโอ้ชีวิต กิน ชาโยคี สินี่ชาชัย โยคีทรีนะ จะลองดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า นี่เราก็จะทำ แบบนี้ให้รากมันออก เอาไปปลูกที่เมืองไทยดูสิจะขึ้นไหม นี่ว่า มะม่วงจากเอลกวาดอร์โอ้ชีวิตช่วงนี้ โอเคเลย โควิดมาเราก็ได้อยู่บ้านสบายๆกินของอร่อยๆนี่ โอ้โห เค้กโฮมเมด จาก แม่ยาย บาวาเรียน นะฮะทำเค้กอร่อยเป็นเลมอนเค้ก ของชอบแต่กินได้นิดเดียว ช่วงนี้ ลิซซี่ เปล่งปลั่ง <laughs> กินอะไรไม่ก็ได้ชีสก็อด กาแฟก็อดของหวานๆก็อด กินได้นิดหน่อย นะฮะนมก็อด กินสมุนไพรเป็นหลัก